เมตาเพิ่งจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เลยครับ เป็นการซื้อกิจการที่หลายคนมองว่าอาจจะเปลี่ยนหน้าตาของสงคราม AI ไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าดีลนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันสำคัญยังไง คำถามสำคัญข้อหนึ่งเลยนะครับสำหรับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ตอนนี้ก็คือ จะทำเงินจากการลงทุนด้าน AI มหาศาลได้ยังไง เมตาเองก็ทุ่มไปเยอะมากใช่ไหมครับ และทีนี้จะเก็บเกี่ยวยังไงล่ะ การเข้าซื้อกิจการครั้งล่าสุดเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นคำตอบที่เรากำลังมองหากันอยู่
เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวกันแบบนี้ เริ่มจากการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Meta ไปทำความรู้จักกับบริษัทที่ชื่อ Manus ดูว่ากลยุทธ์การสร้างรายได้ของเขาคืออะไร แล้วก็จะมีประเด็นความเชื่อมโยงกับจีนที่น่าสนใจมากๆครับ และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่าทำไมดีลนี้ถึงสำคัญครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย
เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2025 ที่ผ่านมา เมตาประกาศเข้าซื้อกิจการสตาร์ทอัพ AI ชื่อ Manus ครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในสิงคโปร์ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เขาไม่เปิดเผยมูลค่าของดีลนี้ครับ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้คนในวงการสงสัยกันไปใหญ่ว่า เบื้องหลังมันมีอะไรกันแน่ ทีนี้คำถามก็คือ Manus คือใคร แล้วทำไม Meta ถึงสนใจล่ะครับ
คือต้องบอกว่า Manus เนี่ยไม่เหมือน AI ที่เราคุ้นเคยกันอย่างพวก Chat GPT นะครับ เขาไม่ได้ทำ AI สำหรับให้คนทั่วไปใช้ แต่โฟกัสไปที่ภาคธุรกิจแบบเต็มตัวเลย คิดภาพตามนะครับ เขาสร้างระบบ AI ที่ซับซ้อน อย่างเช่น ระบบที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าจำนวนมหาศาล หรือระบบที่จัดการ supply chain ได้แบบอัตโนมัติ คือเป็นเครื่องมือสำหรับองค์กรโดยเฉพาะเลยครับ
และนี่คือสิ่งที่น่าจะทำให้ Meta ตาลุกวาวเลยครับ 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือตัวเลขรายได้ต่อปีของ Manus นะครับ มันบอกเราว่าบริษัทนี้ไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพที่ขายฝัน แต่เป็นธุรกิจที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทำเงินได้จริง ๆ เอาล่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วการซื้อบริษัทที่ทำเงินได้อยู่แล้วแบบนี้เนี่ย มันไปเข้ากับแผนการใหญ่ของ Meta ได้ยังไง เรามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันดูครับ ภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือทางฝั่ง Meta เนี่ย ความท้าทายใหญ่ของเขาคือลงทุนไปกับ AI เยอะมาก แต่ยังไม่เห็นผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำใช่ไหมครับ ในขณะที่ Manus เขามีคำตอบสำเร็จรูปเลย นั่นก็คือโมเดลธุรกิจแบบเก็บค่าสมาชิกที่พิสูจน์แล้วว่าทำกำไรได้จริง มันเหมือนกับว่า Manus เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มช่องว่างให้ Meta ได้พอดีเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่มิติทางธุรกิจอย่างเดียว มันยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยครับ
รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว Manus เนี่ยมีรากเหง้ามาจากประเทศจีน ก่อนที่จะย้ายสำนักงานใหญ่มาที่สิงคโปร์ บริษัทแม่ของเขาชื่อปักกิ่ง Butterfly Effect Technology เป็นบริษัทจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยครับ
และตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันซับซ้อนขึ้นมาในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ไทม์ไลน์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือเรื่องมันเริ่มตอนต้นปี 2025 บริษัทแม่ที่จีนเนี่ยไปรับเงินทุนจาก Benchmark ซึ่งเป็น VC หรือบริษัทร่วมลงทุนชื่อดังจากอเมริกา พอข่าวออกไปเท่านั้นแหละครับ Benchmark โดนวิจารณ์หนักเลยจากนักการเมืองอเมริกัน ว่าทำไมไปสนับสนุนบริษัทเทคโนโลยีที่เกี่ยวโยงกับจีน แล้วเรื่องก็มาจบที่ปลายปีครับ ที่ Meta ตัดสินใจเข้ามาซื้อกิจการของ Manus เฉพาะส่วนที่อยู่ในสิงคโปร์ มันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดในสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทีนี้พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรจากดีลนี้บ้าง อะไรคือประเด็นสำคัญที่น่าจะส่งผลกระทบในวงกว้างครับ ดีลนี้มันบอกเราถึงเทรนด์สำคัญหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่รอแล้วครับ เขาต้องการคืนทุนจากการลงทุน AI ให้เร็วที่สุด ซึ่งวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปซื้อสตาร์ทอัพที่ทำกำไรได้แล้ว ประเด็นที่ 2 คือ เส้นแบ่งระหว่างโลกเทคโนโลยีของอเมริกากับจีนมันเริ่มจะพร่าเลือนลงทุกที และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือโมเดลธุรกิจแบบเก็บค่าสมาชิกสำหรับลูกค้าองค์กรเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า work จริง ๆสำหรับธุรกิจ AI และสุดท้าย ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ กลายมาเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เราต้องจับตามองในการซื้อขายกิจการเทคโนโลยีไปแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดครับ ว่าหรือนี่จะเป็นพิมพ์เขียวใหม่ในการเอาชนะสงคราม AI คือแทนที่จะสร้างทุกอย่างจากศูนย์ ก็หันไปซื้อบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแรง และทำเงินได้แล้วแทน เรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ